ของซินแสเองนะคะ เรื่องของดวงเมืองก็ว่าไปเป็นมหภาคใหญ่ เรื่องของดวงชะตาเมืองก็เกี่ยวข้องกับเมือง แต่ถ้าเลือกเรื่องของการใช้คน เรื่องของการเลือกของหรือเรื่องของบุคคล ต้องเอาดวงคนตัดสินนะคะ ในเมืองแต่ละเมืองนะคะ แค่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยยังมีคนเป็นแสนเป็นล้านเลยนะคะ ประเทศหนึ่งก็มีหลายสิบล้าน อย่างจีนเองนะคะ ก็มีเป็นพันล้านคน หรือฮ่องกงเองก็มีแบบหลายสิบล้านคนมากนะคะ ดังนั้นเทรนของเมืองกับเทรนของคนเนี่ยนะคะ เราต้องแยกจากเราต้องแยกต่างกัน แต่ว่าดวงของเมืองมันจะเป็นพลวัตที่เมืองเมืองนี้ประเทศนี้อำเภอนี้เขตนี้เขาจะดำเนินธุรกิจอย่างไรถูกต้องไหมคะ เพื่อใช้ในการบริหารคนนะ แต่ถ้าสำหรับซินแสนะ ซินแสยึดที่ตัวบุคคลมากกว่า เพราะว่าคนเราเกิดมาร้อยพ่อพันแม่ร้อยล้านดวงชะตา มันจะมาปังเหมือนกันไม่ได้ มันจะมาเลิศเหมือนกันไม่ได้ แต่ละคนแต่ละเผ่าพันธุ์และแต่ละดวงชะตา มันมีพลังงานที่แตกต่างกัน แม้แต่คนเป็นแฝดกันก็ยังแตกต่างกันเลย ดังนั้นนะคะ เราต้องรู้ตัวเราก่อนนะคะ เขาบอกว่าหน้าที่ของคนคนนั้นหรือพลังงานของคนคนนั้นดีแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยให้คนดีขึ้นเนาะ ดังนั้นเราต้องรู้ตัวเราก่อนค่ะว่าดวงเราต้องการธาตุอะไร ต้องการหยงเสินอะไรนะคะ ถ้าคนคนหนึ่งแข็งแรงแล้วนะ หรือคนคนนี้ปังแล้ว หรือคนคนนี้เกิดความเป็นมงคลแล้ว หนึ่งคนก็จะช่วยห้าคนให้ดีขึ้นได้ หนึ่งคนช่วยห้าคนให้ดีขึ้นได้ หกคนก็ดีขึ้น จากนั้น หกคนคนนี้ก็จะไปช่วยคนรอบข้างให้ดีขึ้นได้ เพราะเขารู้ว่าตัวเขาเองต้องการอะไร หรือคนคนนั้นเกิดความปัง มันก็จะถ่ายทอดความปังต่อๆไปให้กับคนคนนั้น แต่ก่อนที่มันจะปังได้ของแต่ละคน คุณต้องรู้ก่อนว่าทุกๆคนหรือแต่ละคนต้องการอะไร สำหรับซินแสนะ ความรวยและความมั่งคั่งนะคะ ไม่ได้เกิดจากอุปทานหมู่ เกิดจากการรู้ตัวรู้ตนและการวิเคราะห์ตัวเองว่าอะไรคือ Key of Success หรืออะไรคือหยงเสิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การเลือกคน การเลือกใช้สี การเลือกใช้กระเป๋า การเลือกทิศหัวนอน ต้องรู้ตัวเองก่อน เมื่อเรารู้แล้วเราบอกคนอื่นให้รู้คนอื่น ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เลือกในสิ่งที่ถูกหรือโฉลกกับธุรกิจ เขาดีขึ้นก็ช่วยคนดีขึ้นต่อๆไป น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ย ดวงเมืองปีนี้ดี ดวงเราก็จะต้องดีด้วย ให้สอดคล้องกับดวงเมืองดี แล้วจะได้ปังไปด้วยกัน แต่ถ้าดวงเมืองดี ทุกอย่างดี แต่เรายังไม่รู้เลยว่าทำอะไรให้มันดีเนี่ยสิ จะเป็นปัญหานะคะ ก่อนอื่นรู้ที่ตัวเราก่อน